เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมไปเช่าห้องอยู่แถวตัวเมืองลพบุรีครับ ห้องนั้นเป็นตึกแถวเก่าๆ ค่าเช่าไม่แพง แต่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างคือของเก่าหมด โดยเฉพาะ “เตียงไม้” ที่ตั้งอยู่กลางห้อง คืนแรก ๆ ก็ไม่มีอะไร จนคืนนั้นผมนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง ตอนที่กำลังจะข่มตาหลับ อยู่ ๆ ก็รู้สึกว่าที่นอนมันยวบลงไป เหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงปลายเตียง ผมตกใจ รีบชะโงกไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร จนจังหวะที่กำลังจะหันกลับมานอน ผมเหลือบไปเห็นบางอย่างที่โผล่ออกมาจากใต้เตียง มันคือมือซีดๆเล็บยาวดำ ค่อยๆ คลานออกมาช้าๆ เหมือนพยายามคว้าขาผม ผมช็อกจนแทบกรีดร้อง รีบกระโดดลงจากเตียง เปิดไฟทั้งห้อง แต่พอแสงไฟสว่าง ก็ไม่มีอะไรอยู่ใต้เตียงเลย มีแค่ความว่างเปล่า เช้าวันต่อมา ผมถามป้าเจ้าของหอ เธอแค่ถอนหายใจแล้วบอกว่า เตียงนั้นเมื่อก่อนมีคนผูกคอตาย ใครนอนก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างโผล่มาทุกคืน หลังจากนั้น ผมก็ย้ายออกทันที ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองห้องนั้นอีกเลย